สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เกษตรขั้นเทพพาพี่น้องเกษตรกรมาอยู่จังหวัดชุมพรอำเภอหลังสวน ตำบลอะไรพี่
นาขาครับ
นาขานะครับ
ครับผม
ขอให้พี่แนะนำตัวนิดนึงครับพี่ชื่ออะไรเอ่ยชื่อเล่นก็ได้ครับพี่
ผมพานพครับ ชื่อเล่นว่ารักครับ
อ่าพี่รักนะครับ
ครับผม
วันนี้เราอยู่สวนทุเรียนพี่รักนะครับเมื่อปีที่แล้วนี่ไม่ได้ดอกเลย
ครับผม
เพราะครับห้องพี่รักเนี่ยจะมีทุเรียนสองรุ่น
ครับผม
นะครับรุ่นเล็กรุ่นเล็กก็ประมาณหกปี
ครับ
นะครับประมาณหกปีเลยอายุเต็มก็คือหกปีแล้วแหละครับท่านผู้ชมไอ้ต้นที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ยต้นเนี้ย ยังไม่เคยมีดอกมีผลเลย
ยังไม่เคยมีครับ
เพิ่งมีปีแรกนะครับถามว่ามันเป็นสิ่งที่แปลกไหมมันเป็นสิ่งที่แปลกเพราะว่าอะไรจริงๆแล้วอายุของทุเรียนน่ะประมาณสี่ปีกว่าหรือเข้าปีที่ห้าจะต้องมีดอกให้บ้างมีเล็กมีน้อยก็ต้องมี จะใส่ปุ๋ยหรือไม่ใส่ปุ๋ยก็จะต้องมีดอกให้เห็น
ครับผม
แต่ของพี่ไม่มีเลยนะครับ
ปีที่แล้วใส่ปุ๋ยเยอะด้วยแต่ไม่ออก
ใส่ใส่ปุ๋ยเยอะด้วย
ครับ แปดยี่สิบสี่
นะครับ
ใส่เยอะด้วย
ใส่แปดยี่สี่ยี่สี่เยอะด้วยแต่ไม่มีดอกเลย
ครับผม
นะครับแต่มารอบนี้พอมาใช้ผลิตภัณฑ์เกษตรขั้นเทพก็มีดอกแบบนี้
ครับผม
นะครับเอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราพาไปดูไล่ๆต้นไล่ๆไล่ๆโซนของพี่เขาจะมีโซนต้นเล็กก็คือหกปีกับต้นใหญ่นี่ประมาณสามสิบกว่าปีใช่ไหม
ครับ สามสิบ สามสิบปีครับ
นะครับนี่สามสิบกว่าปีเดี๋ยวเราคุยรถทุเรียนเล็กก่อนนะครับท่านผู้ชมให้เห็นภาพก่อนว่าส่วนพี่เขาเนี่ยมีมีทั้งโซนต้นใหญ่สามสิบกว่าปี แล้วเดี๋ยวเราคุยทางโซนนี้ก่อน ต้นเล็ก นะครับ
เดี๋ยวเราไปดูต้นนู้นก็ได้แต่มันที่มันถีบอะ เพราะมันออกหลายรุ่นเกินไง
โอ้เนี่ยนะพี่เราก็เดินคุยไปเรื่อย
ครับผม
นะครับทางนี้ก็ออกนะครับท่านผู้ชมดู
ครับ นี่มียอดอ่อนด้วยออกกันด้วย
นี่ยอดอ่อนใบอ่อนก็ออกดอกก็ออกพี่เขาก็กลัวว่าดอกจะร่วงไหมเราก็เลยต้องเข้ามานะครับพูดคุย
<laughs>
ให้คำยืนยันเนี่ยครับนี่ใบอ่อนดอกก็มานะครับท่านผู้ชม
ครับ
แล้วก็ขั้ว ดอกนะครับใบอ่อนก็ขึ้นนะครับเนี่ย ทางพี่รักก็กลัวเอ๊ะเกษตรกเทพครับ ดอกออกใบอ่อนออกมันจะอยู่ไหมอ่า
<laughs>
นะครับวันนี้เราก็เคยเลยเข้ามาในสวนเลยนะครับไปพี่
ครับ
เข้ามาในสวนมา
ตอนนี้มันไม่สมบูรณ์มันเลยออกน้อยไปหน่อย
ถือว่ามันต้นเท่านี้มันออกเท่านี้ก็โหพี่ไม่น้อยอะเนี่ย
<laughs> มันไว้ไม่ได้หรอกครับ
โอ้โห
<laughs> มันไว้ได้ไม่หมดหรอก
โอ้โห นี่ครับพี่ก็บอกว่าดอกน้อยไปหน่อย ต้นมันเท่านี้เอามันเท่านี้ก่อนพี่
อ่าเอา
เนื้อ
ไป
พี่สังเกตได้เลยนะ
ครับ
ถ้าต้นทุเรียนเราหรือไม้พ่นเราเนี่ยมันเวลามันให้ดอกนะมันจะให้ยอดลงมา
ครับผม
ถ้ากิ่งล่างพี่มีเมื่อไหร่แสดงว่าต้นนั้นนะสมบูรณ์แล้ว
ครับผม
เนี่ยเนี่ยสมบูรณ์แล้วนี่ขึ้นห้างแย้อ้วนมากเลยครับท่านผู้ชมห้างแย้นี่อ้วนมากเลยนะ เขี้ยวด้วยครับนี่นี่นี่คือความสมบูรณ์มันต้องเขี้ยวแบบนี้การตรงใหญ่แต่ว่าเขาไม่ได้เอาหมดนะครับ อยู่ลูกเดียวแหละเนี่ย
<laughs> ไม่ได้ แล้วนี่เป็น เป็นไข่ดกแล้วครับ
ไข่ไก่ไข่นกไข่เป็ด
ไข่ไก่ ครับ
มีทุกไข่เลยครับท่านผู้ชมพี่อย่ามาเดินเร็ว รอผมด้วยสิรอกล้องด้วย นี่โอ้โหพาวิ่งดูส่วนนะครับท่านผู้ชมไม่ได้รู้นี่ครับท่านผู้ชม
โน
นี่รุ่นไข่นก
นี่เขียว
ไข่ไก่ นี่ไข่ห่าน นี่มะเขือพวงน้อยนะครับหลายๆที่ก็จะเรียกต่างกันไป
ต้นมัน ครับผม
อันนี้ครับต้นหกปีของพี่รัก
ห้าปีต้นนี้ห้าปีครับต้นนี้
เอาต้นนี้ห้าปี
ครับ
นะครับห้าปี
ต้นนี้
แล้วผมข้อคุยทุกต้นเลยไหมพี่นี่เราจะคุยต้นนี้ก่อน
ต้นนี้มันไม่สมบูรณ์เพราะว่ามันเป็นไอ้ท็อปผมผมใช้ไอ้ไอ้อ่าชุดที่ผมสั่งมาที่ว่าเชื้อ
ไอตัววีล่า
ครับผม
เอาวีล่ามาฟื้นแล้วก็ได้ดอกมาด้วย
ครับผมเอาตัวนั้นมา
ตอนนี้ก็คือพี่เขาไม่สมไม่สมบูรณ์นะครับแต่ว่าตอนนี้มันฟื้นแล้วมันก็จะให้ให้ดอกแล้ว
เพราะว่า ครับ เพิ่งใช้เกษตรขั้นเทพไม่ ไม่ไม่ไม่ยังไม่ยังไม่นาน
ยังไม่นาน
ครับ
อ่าไป
แต่ได้ดอกเพราะเกษตรขั้นเทพครับเนี่ย
ให้ตัวนี้เต็มๆเลย
ที่ได้ดอกเพราะว่าเกษตรขั้นเทพปีแรกที่มันออกดอก
โอ้ปีแรกเนี่ยที่ใช้เกษตรเทพมีดอก
ที่ที่มันออกดอกไม่ปีแรกที่ใช้เกษตรขั้นเทพแล้วก็ปีแรกที่ที่ออกดอก
โอ้โหครับท่านผู้ชมแล้วก่อนหน้านี้ได้ใส่ปุ๋ยบำรุงมันจะเอาดอกไหมพี่
ไอไอปีนี้ไม่ได้ใช้แต่ว่ามันผมผมใช้เกษตรขั้นเทพแล้วมันออกผมเลยไม่ใช้ปุ๋ย
อ๋อ ก็คือปีก่อนๆเราก็จะเอาดอกมันแหละแต่เราไม่ได้
แต่มันไม่ออกครับ
อ๋อมาออกปีนี้
ปีก่อนก็ออกก็ก็จะเอาแต่มันไม่ออก
มาออกก็มาออกกับเกษตรเทพนะครับท่านผู้ชม นี่ก็นี่ไม่ได้เอาไว้หมดนะครับไม่เอาไว้หมดนะครับเพราะต้นอายุยังไม่เยอะ
อันนี้หกปีเต็มแน่นอนครับนี่แต่หลายรุ่นเกินถีบครับ
เมื่อไอ้ต้นหนูนั่นนะหกปีเต็ม
นี่หกปีเต็ม
โอ้โหต้นใหญ่มาก
อันนี้หกปีเต็มเท่ากับต้นนั้นแหละแต่ว่าต้นนี้มันมันสมบูรณ์กว่า ต้นนี้ สามสี่รุ่นเลยครับถีบตัวอาถีบชุดแรกลงหมดเลย แล้วออกดอกชุดหลังเต็มต้นแล้วถีบชุดแรกลงหมดเลย
ชีพชุด โอ้โห
ตอนแรกก็ออกดอกชุดนี้ออกเต็มต้นเหมือนกัน ชุดชุดที่เป็นลูกเนี่ย ก็ออกเต็มต้นเหมือนกัน
ครับ
แล้วมาออก แล้วมาออกดอกอีกถีบชุดนี้ทิ้งหมดเลยทีนี้
อ๋อพี่
ทีนี้ออกดอกเต็มต้นเลยทีนี้
ทีนี้พี่ต้องเลือกถ้ามันออกมาแบบนี้พี่ต้องเลือกเอาชุดใดชุดหนึ่งสมมติว่ามันออกมาชุดแรกครับพี่เอานะ
ครับผม
ชุดต่อไปที่มันออกมาพี่ต้องรูดทิ้งเลย
ครับผม
อ่าทีเนี้ยไม่ต้องเอาเอารุ่นนี้เลยเนี่ยรุ่นที่มันออกมาใหม่เนี่ย
ไอ้นี้ต้องเอาทิ้งมันเนี่ยอ่าที่เป็นลูกอยู่นะเอาทิ้งไหม
ไหน ไม่ไม่เป็นไรเลี้ยงได้อันนี้มันขึ้นแล้วติดแล้วไม่หลุดแต่ถ้าออกมาใหม่อีก เอาออกเลย
ครับผม
แล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แต่งได้เลยเนี่ยนี่ครับท่านผู้ชม สมบูรณ์สุด
ออกถึงต้นถึงโคน
ออกตรง ดู
นี่ตรงนี้ตอนแรกมันออกถึงตรงนี้ที่มันหลุดผมแกะออกก็อ้อกถึงนี่เลย
โอ พี่พี่แกะออกเลยไหม
ครับออกถึงนั้นเลย <laughs> ออกถึงข้างรากมันนั่นแหละ
นี่ครับ นี่ครับออกที่ลำต้นเลยเนี่ยครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวไปดูที่ออกที่ลำต้นต้นใหญ่ออกที่ลำต้นเลย ขึ้นไม่ได้เลยโอบต้นไม่ได้จะขึ้นไป
ปีที่แล้วก็ไม่ได้เหมือนกันนี่หกปีเต็มนะครับท่านผู้ชมหกปี
แปลงเนี้ยทั้งหมดนั่นน่ะเคยได้สามลูก
ทั้งทั้งหมดมีกี่ต้น
ทั้งหมดหกสิบกว่าต้นแต่เคยได้สามลูก
หกสิบกว่าต้น
เคยได้สามลูก
ได้แค่สามลูกทำทุเรียนได้แค่สามลูกหกสิบกว่าต้น
เคยได้สามลูกเคยได้สามลูก
ไม่รู้ไม่รู้จะพูดว่าไงพี่
ครับ
พูดไม่ถูกเลยเอาท่านผู้ชมฟังเอา
ได้สามลูกเอาไปฝากเขา
โอ้โหเอาปีนี้ครับมีมีหลายลูกแน่นอน
ครับ
ครับ หลายรุ่นนะครับท่านผู้ชมมีทั้งโอ้แต่ว่ามันขึ้นน้ำสวย
นะ
น้ำสวยมากทรงสวยมากเลยนะพี่นะ
ไอ้นี่มันเป็นปีแรกเลยเลยดูไม่นั่นถ้าว่าต้นที่ใหญ่จริงๆหนามจะสวยกว่านี้อีกขึ้นสูงสวยกว่านี้ถ้าต้นแก่จริงๆมันเป็นปีแรกเลยเลย
อ๋อ นี่ปีแรกเดี๋ยวเราก็เอาไว้มันไว้ดูทรงมันก่อน
ครับผม ก็ไปดูต้นที่พี่เขาอยู่กำลังเริ่มบาน และสองต้นที่ตัดไปนั้น
ท่านผู้ชมครับก็มีพี่น้องเกษตรกรที่อยู่โซนนี้นะครับรู้ว่าเกษตรขั้นเทพมานะครับที่เอาไปใช้ผลิตเอาผลิตภัณฑ์เราไปใช้แล้วนะครับแต่ว่า
พี่เขาก็นี่เยอะเนี่ยอีสวนทุเรียนเยอะ
เราก็อยู่กับพี่รักก่อนส่วนพี่รักก่อนเดี๋ยวเราจะไปทุกส่วนนะครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์เราอันนี้ไม่ได้นัดหมายล่วงหน้านะครับพี่พอดีพี่เขาอยู่ใกล้ใกล้ใกล้เคียงกัน นะครับ
นี่ก็ปีแรกทั้งนั้นที่ออกดอก
นี่ก็ปีแรกต้นหกปีของพี่ใหญ่มากเลยนะ
ไม่นี่ก็ปีแรกทั้งนั้นที่ออกดอก
ปีหกปีของปีแรกสวัสดีครับ
ครับผมนี่พี่เขาก็มีทุเรียนเยอะเขา
ครับ โอ้
นี่นะพี่เขาใช้กระติกกระเทพอยู่ด้วย
ใช้นานยังครับพี่
ก็ต่อจากผมนี่ไป
ใช้ปีนี้
ครับ
โอเคเดี๋ยวผมคุยด้วยนะนะครับนะครับท่านผู้ชมต้นเนี่ยหกปีนะสมบูรณ์มากเลยต้นพี่เขาถามว่าหลายๆเทปที่เราไปถ่ายมาเนี่ยหกปีเหมือนกันเนี่ยสู้ที่นี่ไม่ได้เลยต้นใหญ่มาก
แต่ไม่เคยมีลูก
แต่ไม่เคยมีลูกต้นดีมากมาปีมามีลูกกับเกษตรกระเทพใช่ไหมพี่
ครับผม
เอาจริง
ผม ก็บอกว่าตั้งตั้งแต่ตั้งแต่ปลูกมามันมีสามลูก ทั้งหมดนี่มันมีสามลูก
หก สิบต้นมีสามลูก
ครับผม
นี่ก็หกปี
ตัดกิ่งล่างออกผมเพราะมันเป็นในนั่นเป็นในท็อปเป็นเชื้อรา
นี่ครับ ความสมบูรณ์
ก่อนก่อนจะไว้อย่างนี้คือว่าตะขอเกี่ยวเยอะครับที่เป็นพวงๆครับถ้าไม่ทิ้งมันก็มี
อ๋อก็คือเอาทิ้งไปมั่งแล้ว ก็คือตอนนี้พี่พี่ก็เลาะออกไปมั่งแล้วนะครับเลือเลือไว้ให้มันอยู่ใกล้เคียงกับลำต้นมากที่สุด
ครับตะขอเกี่ยวไปเยอะแล้ว ครับ ตะขอเกี่ยวไปเยอะแล้วครับเนี่ย
หกปี ไม่เคยมีลูกเพิ่งมีปีนี้นะครับท่านผู้ชมแต่จริงๆลำต้นใหญ่ขนาดนี้ต้องมีมามั่งไม่มีเลยมี
ไม่เคยมีลูกครับ
มีแค่สามลูกเองนะครับเมื่อปีที่แล้ว
ทั้งสวนมีสามลูก
ไม่เป็นไรไม่ต้องน้อยเนื้อตามใจพี่
<laughs>
ปีนี้ก็เอาไปเลยเต็มที่
ต้นนี้ก็ออกเต็มครับ
นะครับ ท่านผู้ชมครับต้นทุเรียนหกปีนะครับหกปีเป็นต้นที่ใหญ่มากหลายๆเทปที่เราไปถ่ายนะครับสี่ปีห้าปีหกปีเนี่ยนะครับต้นทุเรียนเล็กเนี่ยที่นี่ใหญ่ที่สุดเลยลำต้นแต่ ทั้งหมดทั้งมวลได้ลูกแค่สามลูกเมื่อปีที่แล้วนะครับแต่ปีนี้ได้เยอะนะครับได้เยอะขึ้นนะครับ วันนี้ปีนี้ก็คือจริงๆแล้วต้นพี่เขาสมบูรณ์ขนาดไหนท่านผู้ชมลองดูลำต้นเอาแล้วกันครับปีที่ผ่านมาไม่ได้ลูกเลยได้แค่สามลูกเดี๋ยวสอบถามย้อนหลังไปนิดนึงพี่ไปเจอเกษตรกันเทพได้ไง
ครับผม ก็ใน
ในเฟซบุ๊ก
โทรศัพท์ในเฟซครับ
อ๋อก็คือ
ที่ว่า คีรีอะไรที่ว่ามังคุด
มังคุดคีรีวงศ์
ครับผม
อ๋อดูเทปมังคุดที่ใต้
ครับที่ว่าขี่รถเครื่องขึ้นไปบนเขา
อ่าขึ้นวิบากขึ้นไปครับ
ครับ ผมจะใช้ตั้งแต่ปีหกสิบสามแล้วผมยังสองจิตสองใจอยู่ผม ผมเลยลองแปลงเล็กก่อน แปลงใหญ่ก็ก็ฉีดเกษตรกเทพแต่ว่าผมมาลองแปลงนี้ใช้กับแปลงนี้ก่อน
อ๋อ ย้อนกลับไปถามพี่รักอีกนิดนึงว่าทำไมถึงตัดสินใจใช้ผลิตภัณฑ์เกษตรกเทพ
เพราะผมใช้มาหลายตัวแล้วมันไม่ตอบโจทย์ครับ
มันไม่ตอบโจทย์
ครับผมเพราะว่าเหมือนที่ว่าน้องว่าว่า อายุขนาดนี้มันน่าจะมีดอกแล้ว
ใช่พี่บอกว่าอายุหกปีเนี่ยจริงๆแล้ว
มันไม่มีดอกมันมีทั้งตั้งแต่มันปลูกมามันเพิ่งได้สามลูกเอง
ต้นใหญ่ขนาดนี้จริงๆมันต้องมีนะ
ครับ
ถ้าใครเห็นนะชาวสวนด้วยกันเห็นก็ต้องบอกว่ามีดอกมั้งไหม
ครับต้องได้
แต่พี่รักบอกว่าหกสิบต้นมีแค่สามลูกนี่มัน มันมันมันน้อยมากครับท่านผู้ชมสามลูกนี่ต้นเดียวก็เกินคุ้มแล้วเกินที่จะมีสามลูกแล้ว
ครับผม ครับผม
นะครับแล้วที่พี่รักบอกว่าดูดูรายการเราตั้งแต่ปีหกสิบสามแล้วเพิ่งมาใช้ตอนปีปีนี้นะครับก็คือกว่าจะตัดสินใจเนี่ยใช้เวลานานเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ปุ๊บปั๊บแล้วตัดสินใจเลยนะ
ครับผม
นะครับพอเราเริ่มตัดสินใจปุ๊บ กี่ครั้ง ถึงเห็นความเปลี่ยนแปลงว่าเอ๊ะเรามาถูกทางแล้ว ที่ใช้ไป
ฉีดไปประมาณสองครั้งครับครั้งที่สามนี้พอว่าเริ่มยอดเริ่มออกมาแล้วผมฉีดซ้ำเนี่ย
สอง ครับ
ใบมันจะเวลาเป็นเพลาแล้วมันแก่มันจะพร้อมๆกันนี่ผมผมว่าใบมันแบบนี้มันคือว่า
ใบมันเสมอกัน
ครับผม
ครับ
คือถ้าตัวอื่นมันยังยากอยู่มันมันยังมีเพลาดมียอดแดงมีใบแก่ครับผม
มีหลายรุ่น แต่ตัวนี้ก็คือดูทุกต้นสภาพใบเหมือนกันหมดเลย
มันจะเหมือนกันครับ
นะสังเกตนะครับท่านผู้ชมว่าใบเนี่ยขึ้นมาทุกต้นเนี่ยไม่ว่าจะต้นหกปีหรือว่าห้าปีสี่ปีในห้องพี่เนี่ยเพราะว่า มันห่างกันประมาณปีหนึ่งเพราะว่าไม่ได้ดูแลเลยนะครับตัวนี้พอมันตายพี่เขาเอามาซ่อมแต่ห่างกันประมาณหนึ่งปีนะครับแต่เวลาใบขึ้นขึ้นเสมอกันหมด
ครับผม
ใบสุดก็สุดเหมือนกันแตกใบอ่อนก็แตกพร้อมกันนะครับ
ครับ
ขึ้นดอกก็ขึ้นเหมือนกันหมดทุกต้นเลย นะครับสังเกตว่าดอกนี่คล้ายๆกันหมดนะครับแต่วันนี้พี่เขาก็ประทับใจตรงที่ว่าวันนี้ดอกมันไม่ได้ออกทุกต้นเพราะว่าอายุมันยังน้อยอยู่
ครับ
นะครับแต่ว่าพี่พึงพอใจไหมระดับนี้
ครับผม พอใจครับ เพราะว่าเดี๋ยวไปดูแปลงใหญ่แล้วกันว่าดอกขนาดไหน
อ่าเดี๋ยวก่อนที่จะไปแปลงใหญ่เมื่อกี้พี่รักบอกว่าหกสิบต้นเนี่ยพี่รักฉีดครั้งหนึ่งกี่ชุด
ทั้งละชุดครับ
โอ้โหท่านผู้ชมดูต้นเอาแล้วกันนะครับทั้งหมดนะหกสิบต้นสภาพทรงแบบนี้
หนึ่งถังสองร้อยลิตร
หนึ่งถังสองร้อยลิตรพี่รักเขาฉีดได้ยังไงแบบไหน นะ <laughs> ครับท่านผู้ชม
<laughs> เมื่อเช้าก็ฉีดครับถังเดียว
อ่า นะครับแล้วเราเราเข้าสวนเนี่ยไม่มีกลิ่นอะไรเลย
เมื่อเช้าก็ ครับ
สดชื่นปกตินะครับท่านผู้ชม
ครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับถังเดียวฉีดได้หกสิบต้นพี่รักเขาเก่งมากก็ฉีดได้ขนาดนี้นี่คือส่วนเล็กไปเราไปดูส่วนใหญ่กันดีกว่าครับ
<laughs> ครับผม
ชมครับเราก็เดินต้นใหญ่อายุสามสิบปีนะครับสวนพี่รักนะครับจากที่สภาพต้นแย่ๆที่โดนสารมาหนักๆเนาะครับ
ครับผม
แล้วก็ให้ผลผลิตที่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้พี่รักถามอีกทีหนึ่งเราเดินแทบจะแปดสิบต้นเนี่ย วันนี้ใช้เกษตรขั้นเทพมาครึ่งทางและมีดอกและเหลืออีกครึ่งทางที่จะให้มันลูกมันใหญ่แล้วก็ เอาไปขาย
ครับผม
ความรู้สึกของพี่รักตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็คือว่าใช้มาแล้วมันตอบโจทย์อย่างที่ผมบอก ผมก็เลยจะใช้ต่อครับ
จะใช้ต่อไปเนาะ
ครับตัวนี้
นะครับ แล้วเรื่องต้นทุนเป็นไงพี่
ผมก็ว่ามันคุ้มนะ เพราะว่ามันไม่ต้องบวกเพิ่มอะไร มันใช้ตัวเดียวแล้วมันก็ คือเราไม่ต้องไปหาตัวไหนมาเพิ่ม
ครับ
ครับ
เอาละครับนี่คือความภาคภูมิใจของพี่น้องเกษตรกรนะครับวันนี้เราทำผลผลิตได้แล้วทีนี้ก็ประคองมันไปเนาะ
ครับผม
นะครับแล้วก็แต่งมันไปจนกว่าจะให้ได้ผลผลิตไปขายนะครับปีนี้ทุเรียนแพงแน่นอนเพราะว่าหนึ่งเป็นปีหกสี่นะครับทำยากมากทำยากเพราะอะไรหนึ่งอากาศมันเปลี่ยนแปลงเร็วนะครับต้นไม้ก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับตัวเองให้เข้ากับอากาศแต่บางครั้งสิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบมหัศจรรย์ใบอ่อนมาดอกมาบางทีก็ร่วงบางทีก็ไม่ร่วงแล้วแต่บางส่วนแต่ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับรับรองได้เลยว่ามันไม่ร่วงนะครับให้ทำตามเราพึงรดน้ำปกติฉีดผลิตภัณฑ์เกษตรขั้นเทพต่อเนื่องนะครับเทปหน้าเราจะไปที่ไหนจังหวัดอะไรติดตามรับชมไปกับรายการเกษตรขั้นเทพวันนี้ผมขอบคุณพี่รักมากครับทั้งแปลงเล็กแปลงใหญ่
ครับ ครับผม
สมบูรณ์มากขอบคุณพี่น้องเกษตรกรที่ติดตามชมรายการเกษตรขั้นเทพสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อืม